สวัสดีค่ะ อาจารย์ยอดพี่ยอดเซียนบุรีรัมย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ พี่ยอดหายป่วย โจพารวยป่วยแทนนะทีนี้ <laughs> มาตามต่อกันเลยนะคะรัฐบาลไทยเป็นไงบ้างรัฐบาลไทย
ครับ
ไม่ได้ตาม
ครับ
ไม่ทัน
ครับ
จ้ะ ก็ถือว่าพลาดไปเนาะ ไทยเนาะ
ครับ
แต่ว่าของน้องแฝดแม่น้องแฝดเป็นว่ายังไงบ้างพี่เล่าให้ฟังหน่อย เล่าแม่น้องแฝดหน่อย
คือเขาฝันน้องเป็ดเขาให้คืนวันอันนี้กับคืนวันหวยออก ตอนเช้าก็หวยออกทำไมเขาก็ได้ทั้งสามตัวสองตัวบนล่างแต่เขาว่ามีธุระยุ่งยากเลยไม่ได้โทรบอกผมลืมเหมือนกัน เขาก็ได้แต่พวกเขาเราก็ได้หลายหลายแสนแล้ววันนี้เถอะ
แตก3ตัว
ครับสามตัวสองตัวบนล่างหมดเลยนะเขาได้นะ
ละ อ๋อรัฐบาลไทย
ครับรัฐบาลไทย
<coughs> จ้ะ3ตัว2ตัวโอ้ งวดหน้า <coughs> งวดหน้าตามใหม่ จ้ะ อย่าลืมตามนะพี่ยอดงวดหน้า น้องแฝดเคยเข้าติดกัน11งวดนะ
ครับครับ ครับ เออลาวให้3647ด้านออก37แต่นี่ไปเข้าวิ่งให้สามล่างในงานจะเจ๊งอีก
อ่ะล่างวิ่งรูด3เนาะ มาล่างจริง3เลขออก6
ครับ
4 3 7 2 5 2ตัวล่างออก37เข้า37นะคะเข้าเป็นตัววิ่ง47โอ้ยออก37ตัวเดียวนะจ๊ะอันนี้ให้36ก็หนีอีก1แต้มเลขพี่ยอดนี่หนีอย่างละแต้มต้องเพิ่มแต้มลดแต้มเนาะจ้ะ เนี่ยเป็นอย่างนี้
ครับ
ดูเป็นตัวอย่าง ตามต่อนะคะพี่งวดนี้เนาะ
ครับ
วิ่งรูดถ้าไม่ล็อกไม่อะไรนี่เลขวิ่งรูดพี่ยอดเข้าดีดีนะ
ครับ
ถ้าเลขไม่ถูกเลขล็อกไม่00อย่างเงี้ย ไม่เบิ้ลเบิ้ลน้ำหามอย่างเงี้ยเลขเข้าดีอยู่นะเลขวิ่งรูดนี่นี่ค่ะ
ครับก็มาหามาเบิ้ลนี่ก็เสร็จเลย
เนาะ เข้าติดกันอะไรมันก็เข้าดีอยู่นะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่4วันที่22ตุลาเนี่ย
ครับ
เข้าที่วิ่งรูด4ได้จับคู่ก็เข้า24ตุลาก็เข้าวิ่งรูด1 22ตุลาวิ่งรูด4เข้า49 24ตุลาวิ่งรูด1เข้า1 27ตุลาบนวิ่งรูด1ก็มา1แล้วค่ะ29ตุลานี่00เข้า25แต่ไม่ได้ตัดให้เนาะ นี่เนาะ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดเข้าเลขวิ่งรูดเนาะ ตอนนี้กำลังเดินดีนะคะเลขวิ่งเลขรูดก็
ครับ
อย่าล็อกเนาะ ขออย่าล็อกเด้อ อันนี้จักเพิ่นไม่รู้เขาล็อกจริงไม่จริงอันนี้ก็พูดไป อย่างนั้นเองเนาะค่ะ
ก็ได้ยินแต่
เราก็ไม่เห็นเนาะ
ครับก็ได้ยินแต่เขาว่าพูดตามเขา
จ้ะพูดตามเขาอ่ะต่อไป50 54แล้ว50เท่าไหร่55ป้านทำเป็นงวดที่55แล้วกี่เดือนเนี่ย จันยอด ใครอกหักไทยมาลาวเนาะค่ะ จันยอดลาว วันจันทร์ สายวิ่งสายรูดมาทางนี้ ถ้า เลขพี่ยอดเพิ่มแต้มลดแต้มนะจ๊ะ วันที่3 พฤศจิกายนนะคะ68เนาะ ตามต่อใจเย็นเด้อคุณพ่อคุณแม่พรุ่งนี้นะ เดินทางเพื่อนบ้าน ตามน้องแฝดเนาะรัฐบาลไทยแม่น้องแฝดได้หลายแสนมานะ มันเลขออกน้องแฝดให้
ครับเดี๋ยวงวดหน้าจะตาม
แม่น้องแฝดให้วันเลขออกด้วย คืนเช้าวันเลขออกเนาะ พี่ยอดไม่ได้โทรตามหา ไม่โทรตาม สามตัวแตกแตกแตกเนาะรัฐบาลไทยอะ เดี๋ยวก็น่าตามรัฐบาลไทยน้องแฝดไทยเด้อคุณบอกแม่เคยเข้าดี
ครับ
อะเราไปลาวก่อนเนาะค่ะเราต่อบนวิ่งรูดค่ะ
วิ่งรูด9ครับ
วิ่งรูด9นะคะล่างค่ะ
ล่าง8ครับ
นี่ เลขพี่ยอดดูง่ายๆเลขพี่ยอดไม่เยอะเนาะ
ครับเอา 3ตัวเลยเนาะ ครับ
3-4 คู่เอง4 ชุดเลขพี่ยอดดูง่ายอยู่เข้าก็คือเข้าเนาะ
ครับ
ไม่เข้าก็คือ
ครับ ถ้าผิดก็ทิ้งถูกก็เอาแบบ ง่ายๆเลย
ขึ้นแต้มลดแต้มเผื่อให้หน่อยได้ไหม เอา6 คู่ก็ได้
ผมก็อยากจะพูด
6 คู่ก็ได้แต่ว่าเผื่อขึ้นแต้มลดแต้มโอ้ยทำไงเนาะ
ครับ
<laughs> พี่ยอดหนักใจอย่าบังคับเลยดิ
นั่นแหละมันสูตร ครับมันสูตรมาได้งั้นก็เอาตามสูตรเอาตามตัวเลยเนาะ
จ้ะ
ครับ3ตัวบนนะครับ593
593ค่ะ
194
194ค่ะ
589
589ค่ะ
ครับเน้นที่593 194ครับ
จ้ะ
589ตัวกันตัวรองครับทีนี้2ตัวให้ซื้อทั้งบนและล่างไปกลับทุกตัวนะครับ
มาค่ะ
93 94ตัวเน้นครับ93 94ตัวเน้น2หางครับ
จ้ะ
ทีนี้ตัวกัน89
ค่ะ
67
67อ่ะ
67แล้วก็55ครับ
55แล้วค่ะ
ครับทีนี้4ตัวให้ชุดเดียวเหมือนเดิม5593ครับ
ฮะ
5593 ครับ
ครบนะ
5593ครับมีแค่นั้นเลยครับ
จะร้อยออกอ่ะ93นี่
ก็ไม่รู้เหมือนกันเลยมันสูตรมันอะไรเหมือนกัน
<laughs> ตามสูตรเนาะอ่ะ
ครับ
เราก็ชอบออกกับไทยเนาะ ตัวเน้นนะคะ 194
ครับมัน ก็ไม่แน่บางทีก็มันออกไทยแล้วมาออกลาวไม่รู้นะ89นี่
ลองดู อย่าลืมเพิ่มแต้มลดแต้ม
ครับ
บางทีก็เข้าตรงๆอ่ะอย่าง89เงี้ยเอา79มาใส่ดูสิ89เนาะ หรือ
ครับ
ถ้าลดแต้ม 8โอ้ไม่ได้นะ88เนาะเบิ้ลเนาะ ถ้า93ลดแต้ม83เนาะ ก็เพิ่มแต้ม94อันนี้ก็มีแล้วเนาะเพิ่มให้แล้วอันนี้
ครับ
งั้นลองเอาไปพิจารณาดู
ครับ
ของใหม่ของเก่าเนาะทวนก่อนเนาะค่ะ จันยอดเซียนบุรีรัมย์ลาววันจันทร์3 พฤศจิกายน 2568บนวิ่งรูด 9ล่างวิ่งรูด8
นี่ ที่เจ็ดครับ
3ตัวมี593 194 589นะคะเน้นที่593 194 2ตัวมี93 94เป็นตัวเน้นนะคะเป็นตัวเน้น แล้วก็ตัวรอง89 67นะคะตัวกันคือ55 4ตัว55 93นะคะ เนี่ย อ่ะ จะเพิ่มจะลดตัวไหนลองเอาของเก่าไปพิจารณาดูนะคะ ว่าจะเพิ่มแต้มลดแต้ม ตัวไหน ของจารย์ยอดนะทำไงจะดักได้ จะดักปลาตัวใหญ่นะ อ่ะปลาตัวกลางๆก็ได้นะไม่ต้องปลาตัวใหญ่อะ ทำไงจะดักได้ดักปลาตัวกลางๆนี่แหละ
สงสัยจะได้ตัวใหญ่ ครับ ครับตัวใหญ่สงสัยจะได้วันจันทร์นี่แหละ
อย่าง47นะคะออก37
ที่โคน
ลดแต้มอ่ะลองเอา83มาใส่ดูสิลดดูเนาะ93ลด83 36อ่ะขึ้น1แต้มนะคะ89ขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ย ขึ้นไม่ได้แล้วเนาะ อย่าง94อย่างเงี้ย94ขึ้นแต้มหนึ่ง95หรือ84เนาะค่ะอันนี้คือ หมายถึงลดหน้าลดหลังอะไรอย่างเงี้ยลองดูเนาะ เอาไปพิจารณาดูเพราะว่าเลขพี่ยอดเนี่ย
ครับ
ขึ้นแต้มลงแต้มอยู่อย่างนี้เนาะค่ะ ฝากเป็นแนวทางพี่ยอดมีอะไรพูดกับ FC บ้างครับพี่
ครับก็ ต้องขอโทษ FC ด้วยทุกท่านนะครับ เมื่อวันที่ 1ที่ผ่านมาก็ทำให้ FC ผิดหวังครับช่วงหน้า ก็จำเป็นครับอยากจะให้ถูกทุกงวดแต่มัน เป็นไปไม่ได้อย่างอยากใจคิดก็ต้องขอไปขอโทษอีกครั้งแล้วก็ งวดวันที่3 พฤศจิกายนวันจันทร์แนวทาง เพื่อนบ้าน ก็ขอให้ FC ที่ได้ติดตาม มาก็ขอให้ โชคดีกันทั่วหน้า ให้ร่ำรวยกันทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ ทางช่องโจพารวยด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามไปตลอดต่อไปเรื่อยๆผมหวังว่าต้องได้ดีสักวันอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ยอดพี่ยอดค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางเนาะ ให้ ทางช่อง YouTube โจพารวยฝากคุณพ่อคุณแม่ได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะ สายวิ่งสายรูดของอาจารย์แม่นมาก เข้าดีมาก ขอบคุณค่ะพี่ยอดสวัสดีค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทาง เพื่อนบ้าน ข้ามโขง เป็นอีกช่องทางหนึ่งไม่เงียบเหงาจนเกินไปนะคะกว่าจะถึงรัฐบาลไทยวนเวียนมา15 วันเนาะ ก็ สายวิ่งสายรูดมาทางนี้เด้อ มาแล้วเนาะค่ะ ไม่ล็อก ไม่ กลัวนะค่ะเป็นยอดเนี่ยเลขพี่ยอดไม่ล็อกไม่กลัววิ่งรูดเข้าดีมากเข้าติดกัน11 งวดติด เนาะก็จะเว้นไป สักพักหนึ่งแล้วก็จะกลับมาเข้าใหม่นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ก็กราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดขอให้ทุกท่าน ร่ำรวยเนาะโชคดี แตก3ตัว2ตัวข้ามโค้งไปเล่าพรุ่งนี้ ใครกดให้นะคะก็ ขอให้ถูกสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยรางวัลที่1เด้อ ทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่กับแนวทางจารย์ยอดคลิปหน้าสวัสดีค่ะ